เจริญพร มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า หนูกลุ้มใจที่พ่อแม่แยกทางกัน อยากให้ท่านกลับมาคืนดีกัน หนูควรทำอย่างไรดีคะ คุณโยม ไม่ทราบที่ท่านแยกกันเป็นด้วยเหตุอะไรนะ เป็นอัธยาศัยไม่ต้องกัน หรือเป็นด้วยปัญหาเกี่ยวเรื่องการเงิน หรือว่ามีปัญหาความประพฤติที่ไม่ถูกต้องอย่างไร มันก็เป็นกรณีกรณี แต่สิ่งที่เราทำได้คือ ขอให้ตั้งใจทำตัวเราเองให้ดี ให้ตัวเราเนี่ยเป็นเด็กดี เรียนหนังสือตั้งใจเรียน ทำงานตั้งใจทำ ให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจกับตัวเรา แล้วค่อยๆชวนท่านให้มาเข้าวัดประพฤติปฏิบัติธรรมทีละคน แล้วต่อมาก็ทั้งสองท่าน แล้วถ้าเกิดใจท่านอยู่กับพระรัตนตรัย ปรับปรุงทุกอย่างดีขึ้นแล้วเนี่ย จังหวะทุกอย่างลงล็อกลงตัว ก็มีโอกาสที่ท่านจะกลับมาคืนดีกันได้ ครอบครัวเราเองก็จะอบอุ่นและก็ร่มเย็นเป็นสุขในที่สุด เจริญพร